พระผู้สร้างรายได้ให้ชาวบ้าน แจกสูตรทำอาหารขนมไม่คิดเงินทำขายได้ช่วยคนจนมีอาชีพหน้าที่ของพระสงฆ์นั้นหลายคนอาจจะทราบดีว่าการถือวัดปฏิบัติตามธรรมวินัยที่พระบรมศาสดาสั่งสอนและกำหนดไว้ คือกิจของสงฆ์แต่สำหรับหลวงพี่ท่านนี้ท่านเห็นแก่ประโยชน์ของญาติโยมชาวบ้านที่ไม่มีรายได้จนผุดโครงการหลวงพี่ไอไขอาชีพขึ้นหลวงพี่ไอหรือพระใบดีการพรัตน์ขนติจารีสกุลภาคพิทเจริญ ผู้ก่อตั้งโครงการหลวงพี่ไอไขอาชีพปัจจุบันอายุ 32 ปีดำรงตำแหน่งเลขานุการรองเจ้าคณะอำเภอบางไทรผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดโบสถ์สมพรชัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาหน้าที่ของหลวงพี่ไอนั้น นอกจากจะปฏิบัติธรรมแล้วในยามว่างหลวงพี่จะมาแจกสูตรทำอาหารและขนมไทยให้แก่ผู้ที่สนใจโดยไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวลงในเพจ Facebook พระใบดีการพรัตน์ขนติจารีภาคพิทเจริญซึ่งที่ผ่านมา หลวงพี่จะเขียนสูตรอาหารโดยมีโยมนะเป็นคนลงมือทำและถ่ายรูปเพื่อประกอบสูตรหลวงพี่ไอ้กล่าวเปิดใจว่าจำสูตรต่างๆมาจากโยมย่าซึ่งด้วยความกลัวว่าสูตรจะหายเพราะหลวงพี่เป็นพระจะมาทำเองก็ไม่ใช่ที่ ปกติแล้วชาวบ้านแถวนี้ก็รู้จักหลวงพี่ดีว่ารู้เรื่องอาหารเยอะก็จะมีมาถามว่าแกงนี้ใส่อะไรบ้างเป็นต้นด้วยสถานการณ์ปัจจุบันหลวงพี่ไอเห็นว่ามีคนที่ไม่มีงานไม่มีรายได้เยอะขึ้น จึงได้ตัดสินใจเขียนสูตรอาหารและขนมลงโซเชียลปรากฏว่ามีผู้ให้ความสนใจมากมายหลายคนทำตามและบอกว่าอร่อยมากบางคนนำไปทำขายสร้างรายได้จึงเป็นที่มาของโครงการหลวงพี่ไอไขอาชีพที่ผ่านมา หลวงพี่ได้แจกสูตรไปแล้วมากมายหลายสูตรจนจำไม่ได้แล้วว่าจำนวนเท่าไหร่แต่เพราะคำสอนของโยมย่าที่บอกว่าอย่าหวงเพราะอย่างไรเสียก็เอาติดตัวไปไม่ได้จึงคิดว่าถ้าเอามาแบ่งปันญาติโยมได้ ก็จะทำให้ชาวบ้านมีรายได้มากขึ้นการสอนคนให้รู้จักธรรมะต้องสอนให้เขาเปิดใจรับธรรมะจากพระเสียก่อนการมีอาชีพเท่ากับมีรายได้พอมีเงินมีรายได้เขาก็สบายใจเราจะสอนอะไรเขาก็เชื่อก็รับฟัง การให้ของกินครั้งเดียวคนก็อิ่มแต่ให้วิชาอาชีพกินได้ตลอดชีวิตหลวงพี่คิดแบบนั้นหลวงพี่ไอกล่าวแม้ในหลายครั้งมีผู้ที่ไม่เห็นด้วยเข้ามาว่ากล่าวต่างๆนานาในเพจของหลวงพี่ไอว่าเป็นพระมาทำกับข้าว มาบอกสูตรอาหารทำไมมันไม่ใช่กิจแต่หลวงพี่ทนได้พยายามให้มากที่สุดด้วยกำลังใจจากคนที่นำไปใช้สร้างรายได้ได้จริงก็ยิ่งสร้างแรงผลักดันให้หลวงพี่ไอทำความดีเพื่อสังคมต่อไป